สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีนี้แค่พาน้องๆมากินบุฟเฟ่เกาหลีเกาใจ ร้านสวยบรรยากาศก็ดี อาหารก็สด อร่อย แค่มีโอกาสพาน้องๆมาเปิดประสบการณ์กินบุฟเฟ่ร้านอาหารดีๆแบบนี้ เห็นทุกคนตื่นเต้นดีใจมีความสุข แค่นี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้แค่แล้วค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะทุกคน
อ๋อ อ๋อ วันนี้มากินเลี้ยงปีใหม่กันที่ร้านเกาหลีนะคะ
ร้านนี้ถือว่าคุ้มมากลายอาหารเยอะ สด อร่อย
Happy สวัสดีปีใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่เจนอยากได้อะไร
รถใหม่สักคันแล้วกัน
รถใหม่สักคันเลย อ่าน้องมุกอยากได้อะไรคะของขวัญปีนี้
ทองคำแท่งค่ะ
รีบปิดไปเหมียว ปีนี้เบนอยากได้อะไร
อยากได้ตังค์เยอะ
กี่นาที ปีนี้อะไรอยากได้อะไร
จะได้ทองพี่
ทองไอ้เราทองทุกปีเลยเหรอ เออขอให้ได้นะ แพทอยากได้อะไรปีนี้
ผู้ชายเนาะ
เอาเงินแล้วกันจะได้ไปซื้อฟูขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดนน้องเหมียวสุดหล่อปีนี้อยากได้อะไรครับ
ได้โทรศัพท์ได้
เออขอให้ได้นะ ปีใหม่นี้พี่เมย์อยากได้อะไรของขวัญปีใหม่
ทอง
อยากได้ทองทองทุกปีเลยเหรอ โอเคขอให้ได้นะ เปิดเลย
นาดนา
และตาซอยรางวัลแบบแน่นๆทุกกล่องนะคะ ฉลองครบรอบ สิบ ปีของโกดังเราด้วย โอเคได้ดู อุ้ยปีนี้แพงด้วย แพงแต่ให้อ่ะ อุ้ยรางวัลใหญ่ เนี่ยใส่เลยใส่เลยเบนใส่เลยนี่ทองแพงด้วยครับปีนี้ หวานเจี๊ยบครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ดวงดีดวงดี ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น ได้อะไรได้อะไรอีก เออ
อิ่ม
อ่ะเปิด
หนึ่งอิ่ม
วันหยุดจุกจุก
เฮ้ย
วันเท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่อะ
อ๋อนี่อะไร
กระเป๋ามีอะไร
เฮ้ยจะได้ได้ได้เฮ้ย
เปิดเลย
ดูดิเผื่อมีอีกอัน
ไม่มีแล้ว เรานี่นะอะไรอยากได้ทองไหมเหรอ
เอาน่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 าของม้วนเหรอ
สีแดงไปก่อน ทองออกสองรางวัลแล้ว
ยายแบบยาย
คนละเอ็ม แลกอะไรแลกทำไมอ้าว
บอกว่าแลกไป สีอะไรอ่ะ
เอามกมกไม่เห็นสีอะไร ดึงไปค่ะ ดึงไปค่ะเอ้ยโอ้ย ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก ไงเฮ้ยเฮ้ยหวานเจี๊ยบอ่ะเฮ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่ เอาลงกันแล้วกันเนาะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เอ้ยแพงได้ตัวแพงด้วยอ่ะ ได้ไม่ได้แล้วหมื่นกว่านะตัวเนี้ย เอ้ยขอบคุณค่ะ อะไรวะหาอะไรวะ โอ้ยไงล่ะ เลขสามเลขสามเปิดเปิด ชอบไหม หรือว่าแค่ได้ทอง อยากได้ทองไหมล่ะแลกกับพี่เจน เจนสิบครับผมนี่ ปลายหวานเจี๊ยบกับอีกหนึ่งอิ่มเป็นไง โอ้โห มิว เออได้ได้นี่โอ้ยแกะเลยอยากโอ้ยรออยากได้กระเป๋าพอดีเลยเหรอเดี๋ยวเข้ามา อยากได้อะไรนี่ซื้อร้านนี้เลยเหมียว แพงเลยนะเว้ยเหมียว
เปิดแล้ว
โอ้ยสอดไส้ใส่ไส้ค่ะอาหารโชว์ถือโชว์ได้เลยนี่อยากได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็อยากได้ทั้งโทรศัพท์โอ้โหสมหวังเลยนะเหมียวเนาะเออ เอาเปิดดูเองสิ เอาเป็นคันเหรอ แพ้เหรอเป็นแพ้ทองเหรอ โอ้โห ได้โทรศัพท์รุ่นแพงด้วยอ่ะ ถ่ายรูปสวยมาก จริงๆอยากได้โทรศัพท์พอดีเลย เออ